ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้จะมารีวิว กล่องฉุกเฉินนะครับสำหรับรับมือภัยพิบัติหรือ Bug Out Bag นะครับ ก็เห็นตอนนี้มันมี ข่าวแผ่นดินไหวนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำไอเดียสำหรับการ จัดกล่องฉุกเฉินไว้ติดบ้านติดรถหรือว่า เอาไว้ติดที่พักอาศัยเรานะครับเพราะว่า เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการเอาตัวรอด อาจจะไม่ได้มีคลิปเดียวนะครับอาจจะมีหลายๆคลิปค่อยๆทยอย นำเสนอไอเดีย ที่เก็บสะสมมานะครับ ก็ ถ้า ขาดตกบกพร่องประการใด พูดไม่รู้เรื่องไงก็ <laughs> ถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆมาได้นะครับ อันดับแรกนะครับในกล่องมีอะไรบ้างค่อนข้างจะไม่ได้ไล่เป็นหมวดหมู่นะครับก็จะ ผสมรวมกันนะครับ อันดับแรก ทิชชู่นะครับ คือปริมาณของต่างๆเนี่ยเราเพิ่มได้ตามจำนวนสมาชิกได้นะครับเช่น ในครอบครัวหรือว่าในที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยเรามีสมาชิกหลายคนนะครับเราก็ไปเพิ่ม อุปกรณ์ต่างๆนี้ได้ตามจำนวนเลยนะครับ ก็ ผ้าอนามัยนะครับ แน่นอนสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยต้องใช้อยู่แล้ว ก็จริงๆมีประโยชน์มากกว่านั้นครับเช่นเอาไว้ซับ ของเหลวต่างๆสมมุติเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย ใช้ซับเลือดยังได้เลยครับเลือดแผลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็มีประโยชน์ ถัดมาก็ คาราไบเนอร์ครับ เอาไว้เกาะเกี่ยวต่างๆนะครับมีหลายๆอันก็ดี แต่เลือกที่มันมีคุณภาพดีหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าของไม่ดีเนี่ย วัสดุมันจะทำให้มันโก่งมันหัก ก็จะเกิดอันตรายได้เวลาใช้งานนะครับ ถัดมาก็ ไฟฉาย นะครับ แนะนำว่าถ้าใครซื้อไฟฉายก็ควรจะมีทั้งแบบถือแล้วก็แบบคาดหัวนะครับ ก็จริงๆคาดหัวจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่า สองมือเราว่างเราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ถัดมา นี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า Smart Suit นะครับเป็นน้ำยาอเนกประสงค์สำหรับใช้ซักผ้าอาบน้ำ นะครับ all purpose นะครับ ซักผ้าอาบน้ำล้างหน้าล้างตัวสระผมใช้ได้หมดครับ ผมได้มาจากไหนจำไม่ได้แล้วซื้อมานานแล้ว ลองไป search ดูนะ ไม่แพงมากหรอก อันนี้เป็น ของ UST หรือ Ultimate Survival นะครับ คือแบรนด์เนี้ยค่อนข้าง ดังนะครับในเรื่องของการเอาตัวรอดนะครับเขาจะมีของเล่นแปลกๆเนี่ยมาให้เราเยอะแยะเลย ในไทยก็จะมีบางเจ้าที่นำ บางชิ้นเข้ามาขายนะครับ ก็สนใจไงก็ลองไป search ในเว็บหรือว่าหาดูที่คนไทยขายก็ได้ นะครับ UST หรือ Ultimate Survival Technology นะครับอันนี้เป็น Waterproof Notebook นะครับ ก็คือเป็นกระดาษพร้อมดินสอ ซึ่งสามารถ ทนน้ำได้หรือกันน้ำได้นะครับ เขียนแล้วมันจะ ไม่เลือนลางแล้วก็ ไม่เปื่อยประมาณนั้น ถัดมาเป็นไขควงเช็คไฟนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ กรณีเราอยากรู้ว่าไฟรั่วไฟช็อตไหม ก็ใช้จิ้มดูนะครับ เอาไว้งัดแงะอะไรก็ได้นะครับ ถัดมา ถุงมือถุงดำคาราไบเนอร์นะครับ รวมๆกันไว้ผ้าปิดปาก แบบกรองฝุ่นนะครับ ประมาณนี้ รวมๆไว้เวลาจะหาใช้งานก็ใช้ง่ายหน่อยนะครับ ไว้ก็หน้ากากสำหรับกันฝุ่นนะครับ กันละอองน้ำอะไรเงี้ย นี่เป็น ที่กรองฝุ่นนะครับ เข้าจมูก ก็มันจะละเอียดหน่อย เพราะมันจะมีตัวนี้ ครับ เป็นตัว วาล์วพิเศษนะครับ <coughs> ถัดมา ไฟฉายคาดหัว มี ถ่านสำรองนะครับ แบตเตอรี่สำรอง ดูที่ไปซื้อแนะนำไปซื้อที่มันแบบ สามารถรักษาสภาพไว้ได้นานๆนะครับ มันรู้สึกของ Energizer เขาบอกว่า ไฟจะไม่รั่วหรือน้ำกรดจะไม่รั่วแหละ10 ปีนะครับ เราก็ซื้อเก็บไว้ได้ ก็ถัดมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Chem Light นะครับ ก็คือเป็นแท่งเรืองแสงนะครับ ก็คือเราเนี่ยหักตามรูปเนี่ย มันจะให้แสงสว่างเราได้ถึง 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ซื้อมาก็ควรจะเช็ควันหมดอายุมันได้ว่ามันอยู่ได้กี่ปี รู้สึกมันจะอยู่ได้ไม่นานนะ เท่าที่ผมจำได้นะ 2 ปีนี่ไงเนี่ย คอยเปลี่ยนมันหน่อยแล้วกัน ถัดมาจะเป็นน้ำดื่มนะครับ ก็ในนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที 2 ใบนี้ก็จะเป็น ชุดเล็ก สมมุติว่าเราต้อง ตัดของที่ไม่จำเป็นออกบางอย่างเนี่ย เราก็จะดึงชุดเล็กออกมา แล้วก็ไปได้เลยอะไรเงี้ย สมมุติว่า เราไม่สามารถขนไปทางนี้นะครับ นี้ก็ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่ เดี๋ยวมาว่ากันอีกที อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากกรองฝุ่น กรองควันแบบละเอียดเลยนะครับ มีตัวเนี้ยไส้กรอง นี่นะครับ เป็น Industry Safety Grade นะครับ มีดักเทปหรือว่าเทปผ้านะครับ เอาไว้พัน ใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ ต่อมาก็เป็น มัลติทูล แต่มันมีช้อน มีส้อม มีที่เปิดขวด มีมีด มีอะไรอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่เป็น epoxy นะครับ ปะกรณีซ่อมนู่นซ่อมนี่ถังรั่วน้ำมันถังน้ำมันรั่ว เครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ท่อแตกอะไรอย่างนี้ครับได้หมด เทียนไข ปากกา แล้วก็ ยากันยุงนะครับ สมุด แล้วก็คู่มือปฐมพยาบาลเบื้องต้นสมมติเราเกิดเหตุฉุกเฉิน จำเป็นจริงๆไม่รู้จะไปปรึกษาใครว่าทำยังไงก็เปิดดูนี้ มีหมดนะครับนี่กี่เล่มกี่เล่มว่าไป นะครับ ถัดมาก็ เวทไฟเวทไฟคืออะไรเดี๋ยวอธิบายก่อน มันคือเป็นก้อนเหมือนลูกอมเนี่ยครับ คือมันเอาไว้เป็นเชื้อไฟนะครับกรณีต้องการจุดไฟ ก็จุดมันลงบนก้อนเนี่ยซึ่งสามารถจุดในน้ำเนี่ยนะครับจุดระหว่างบนน้ำมันก็ไม่ดับนะครับ ก็เป็นแบรนด์ Ultimate Survival เหมือนกันหรือ UST เหมือนกันนะครับ เหมาะกับคนที่เข้าป่าอะไรเงี้ยจริงๆนะ Burn wet or dry non toxic น้ำหนักเบานะครับ นี่ก็จะเป็นถุงมือ นะครับ ค่อนข้างจะแบบ ความแข็งแรง เยอะหน่อยเอาไว้จับพวกเศษแก้วเศษ ของมีคมต่างๆได้นะครับ อันนี้อาวุธสมัยเด็กๆนะครับ หนังสติ๊กนั่นเอง ใช้ประโยชน์ได้ครับเก็บไว้ก็ดี เป็นอะไรบ้านๆแต่ว่าเผื่อต้องใช้ อันนี้ นี่เป็น เชือกพาราคอร์ดนะครับซึ่งรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะหลายกิโลนะครับเอาไว้โรยตัวไว้มัดของดึงของนะครับเห็นไหม ข้างในมันจะเป็นพาราคอร์ดหมายถึงว่ามีคอร์ดข้างในหลายเส้นนะครับ ประมาณนี้ นี่อ๋อนี่เป็น diffuser นะครับสมมติคุณมีไฟฉายเนี่ยก็เอาไฟฉายเสียบเข้าไป แล้วเปิดก็จะกระจายแสง ทั่วบริเวณที่อยู่นะครับ แต่ผมพอดีไฟฉายผมเอาไปใช้งานก็ไม่ได้เอามาติดไว้ให้ดูนะครับ ก็ถัดมา ตัวนี้จะเป็นชุดอาหารนะครับ อาหารก็แยกไว้ต่างหากนิดนึงจะได้หยิบง่าย ตัวนี้นำเสนอเลยครับ ควรจะมีนะ เป็น survival tab นะครับก็คือ มันเป็นอาหารเม็ดนะครับเหมือนอาหารหมาแหละ แต่ว่ามันสามารถเก็บได้ถึงเดี๋ยวนะผมจำขออ่านก่อนนะ Shelf life มัน 25 ปีครับคิดดูเหอะ ถ้าเราไม่แกะมันก่อนนะ แล้วก็เขาบอกว่ามันสามารถ ให้เรารอดได้นะครับ กรณีฉุกเฉิน หลายวันอยู่นะ ถ้าแบ่งกินนะก็คือไม่ตายอ่ะ ค่อยๆกินไปเรื่อยมันจะมี nutrition fact หรือว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ นี่เขายังบอกเลยว่า best if used 2040 ไม่รู้เห็นหรือเปล่า 2040 อีกกี่ปีแล้วครับ คิดดู เก็บได้นานมาก ถ้าไม่แกะมันนะ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารพร้อมทานต่างๆนะครับ ข้อดีของพวกนี้คือมันไม่ต้องเวฟ แกะกินได้เลยนะครับ แต่ว่าก็สมมุติเราเก็บไว้เนี่ย เราก็คอยมาหมั่นเช็ควันหมดอายุต่างๆของมันด้วยนะครับ ไม่ใช่เก็บอย่างเดียว เวลาจะใช้แล้วดันหมดอายุนะครับ เอาส้อม เอาทิชชู่อะไรติดไว้นะครับ เป็นเซตอย่างนี้ มันเก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็นเลยนะครับ เปิดมาก็ทานได้เลย แล้วก็พวกตะเกียบ พวกเครื่องมือสำหรับการรับประทานต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแรกก็ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็ถ้าง่วงนอนก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่ได้มีสีสันอะไรมาก แต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนรับชมครับ สวัสดีครับ